ล่ะ
สบายด
สบายีดี
โดย
อื ม
อ้าย ชื่อว่าจั่งใดน้องหล้า
ชื่อต่าย
ชื่อต่าย
โดย
อายุจักปี
อายุซาวปี
อายุยี่สิบปี เฮ้ย เป็นน้องใครได้เว้าถูกแล้วเนาะ ก็ยังเป็นน้องอยู่
<laughs> น้องต่ายเนาะอายุซาว่ปี
แม น
คือ
อายุยี่สิบหั้นแหละ ยี่สิบปี
เป็นครั้งแรกบ่นี่นะออกมาถ่ายคลิปหาคู่นี่
แม่น เป็นครั้งแรกเทื่อแรกเลย
โอ้
รู้สึกจั่งใดน้องหล้า
ตื่นเต้น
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 ตื่นเต้นจั่งใดบ่รู้
อืม
ตื่นเต้นแรงบ่
ก็นิดหนึ่ง บ่แรงปานใด
โอ้ ฟังเสียงสาวโสดนี่อยู่ทางใดเด้เนาะ เจ้าเป็นคนทางใดน้องหล้า
เป็น เป็นคนทางปากช่องแดนหนาว ลาวใต้
ปากช่อง
ปากซอง
สาวลาวใต้ ผู้ใดว่าสิลาด
<laughs> ถือว่ามาไกลเนาะ
โอ้ยเนาะ อ่า ถือว่าเพิ่นมาไกลพอสมควร นั่งรถมาจาก อ่า ปากช่องแดนหนาว มาทางฮอดเซโนเราจักกิโลน้องหล้า
ประมาณสองร้อยปลายพู้นบ่
สองร้อยห้าสิบแม่นบ่
คือสิแม่น
อืม สองร้อยห้าสิบกิโล
เคยไปบ่เนาะ
แม่น
เคยไปบ่
แม่นแม่น เพราะว่า
อืม
อ่า จากปากช่องหรือว่าจากปากเซมาหาเซโนเรานี่สองร้อยห้าสิบหลัก
อืม
เออ อ๋อ <laughs> เนาะ
ลูกหาญ
ก็คือว่าทางน้องหล้าเพิ่นก็เลย อ่า มาหาหมู่บ่มาหยังน้องหล้า
มาหลิ้นนำอ้าย
มาเล่นนำอ้าย
โอ
อ้ายเพิ่นเป็นคน้อยู่เซโนนี้
อ้ายเป็นคนกลับบ้านมาเอาเมียทางนี้
โอ้ แล้วอ้ายเพิ่นก็มาอยู่พี้เลย
โดย
แล้วก็มาเล่นนำอ้าย
มาหลิ้นนำอ้าย
อืม
และเป็นแนวใดคือว่าในมื้อนี้คือว่าอยากเปิดใจหาคู่จั่งซี้หั้นนะ
ก็ อยู่นั่นอยู่เป็นโสดโดนเดะ
โอ
อยู่เป็นโส้ดโดนแล้วก็อยาก หมู่ หมู่บอกให้ ให้ลองเปิด
แต่สำหรับตัวเจ้าเองนี่พร้อมบ่ซะ
หมู่แนะนำ พ้อ
อ๋อ ก็เลยให้ทาง YouTube เรานี่เนาะมาเป็นสื่อกลางให้
โดย
โดย
หาคู่ให้
โดย
อืม
สาวลาวใต้เรามาออกช่องเรานี่ก็ถือว่าสองคนนี่เนาะว่าสิลัดเนาะ เอ
อืม โตะ
อ
ถือว่ามาไกลโดยเฉพาะทุกคนเนาะ
แม่น
แต่ที่ผ่านมานี่ซะบ่เคยคุยผู้บ่าวทางใดบ่
ก็เคยคุยอยู่ คุยกับคนทางบ้าน
อืม เป็นแนวใดคุยคนทางบ้าน
ก็ จักสิว่าอยู่ได้บ่โดนนะ แบบคุยแบบบ่ค่อยปานใด
โอ้ บ่เข้าใจกัน
โดย บ่เข้าใจกัน
คุยรุ่นเดียวกันบ่
แม่น คุยรุ่นเดียว
อืม เอาได้มื้อนี้คือมาเปิดใจจั่งซี้ก็อยาก อยากคุยผู้บ่าวอายุหลายปานใดซะในมื้อนี้นะ
ก็บ่ บ่ได้เว้ากับ บ่เกี่ยวกับอายุนะ แบบใดก็ได้
โอ
ส่ำใดก็ได้
้ อายุบ่สำคัญเนาะ
โดย
อายุมันแค่ตัวเลขพู้นว่ะ อืม โดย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  และทาง ทาง ทางน้องนี่มีสเปกตายตัวอยู่บ่ซั้นน่ะ
ก็บ่ว่า บ่มีสปอกสเปกอิหยังดอก แต่ว่าเอาความเข้าใจกันน่ะ
อ๋อ เอาแต่ความเข้าใจ
ความเข้าใจแบบเว้าแบบสบายสบาย
อืม แบบ แบบเข้ามาหากันแล้วแบบเข้า เข้าใจกันเนาะ
โดย
อ่า แบบเว้าจาหยังก็เข้ากันง่ายจั่งซี้แม่นบ่
แม่นแล้ว
โอ้ อ้อ ๆ ๆ บ่มีสเปกตายตัวพู้นน่ะเนาะ และหนุ่มหนุ่มเดะต้องจำกัดอยู่บ่ เพิ่นต้องเป็นคนลาว คนไทย คนต่างประเทศ คนหยังนี่
ก็ ต่างประเทศก็ได้ แบบคนลาวคนไทยก็ได้
อืม โอ้ แบบง่ายคือ คือฝั่งใดก็ได้แม่นบ่นี่
แม่น ฝั่งใดก็ได้
โอ้ โดยโดยโดย
สิเป็นหนุ่มทางใดก็ได้ ขอแต่โอ้ลมกันและเข้าใจกันเนาะ
แม่น
อืม อายุเพิ่นเดะซะน้องหล้า สามารถรับได้เท่าใด
ก็ประมาณห้าสิบลงมานะ ห้าสิบลงหาสามสิบหาซาว
ห้า อืม แต่ว่า เอฟ ซี ของทางเอื้อยนี่ ส่วนหลายเพิ่นอายุประมาณหกสิบเด้น้องหล้า สามารถลมได้บ่
ลมได้
ลมได้เนาะ
แม่น
บางเทื่อเพิ่นอยู่ต่างประเทศแบบนี้หั้นนะ เพิ่นอาจสิอายุหลายแหน่หน่อยหนึ่งแบบนี้หั้นนะ และเป็นพ่อร้างพ่อหม้ายน้องหล้าสามารถโอ้ลมได้บ่ซะ
โอ้ลมได้
โอ้ลมได้เนาะ
โดย
เพิ่นมีลูกติดเดะ
ก็ได้ได
บ่ติแม่นบ่
บ่ติ
อืม เอ้า คือเห็นน้องนี่ยังบ่เคยมีประสบการณ์แบบว่ามีครอบครัวมาก่อนจั่งซี้นะ
แม่น
ย้านว่าอยากได้หนุ่มแบบโสดบ่เคยผ่านประสบการณ์คือกันจั่งซี้นะ บ่เกี่ยวบ่หรือว่าแนวใด
ก็บ่ค่อยเกี่ยวดอก เพราะว่าแบบ
อืม
คันสิว่าก็แบบรู้จักหั้นนะ แบบอยากได้ อยากได้คนมีประสบการณ์วะ
อื
อ๋
ม
ประสบการณ์ชีวิต
อ อืมอืมอืม เป็นจั่งใดความรู้สึกของน้องคือว่าอยากได้มีประสบการณ์
ก็บ่รู้คือกันแบบเป็นผู้ใหญ่หั้นนะ เป็นผู้นำ
อ๋อ
เอาง่ายง่ายเนาะ การที่ออกมาเปิดใจนี่ก็ต้องล่าว่าอยากได้คนที่มี อ่า อายุมากกว่าหรือว่าหลายกว่าเนาะ
แม่น
หนึ่งมาเพิ่นมีประสบการณ์กว่าเรา แม่นบ่ อยากได้คนมีประสบการณ์แหน่
โดย
เพิ่นว่า
โดย
เฮ็ดอิหยังเพิ่นเข้า เพิ่นผ่านมาก่อนแล้วเพิ่น เราบ่ยาก อ่า บ่ยากสอนเพิ่นจัดการให้เลย แบบนี้บ่ ก็คือเพิ่นผ่านแบบว่าผ่านร้อนผ่านหนาวมาก่อนในการที่ว่าเพิ่นเคยทุกข์เคยยากลำบากเนาะ เพิ่นอาจสิทนแม่นบ่น้องหล้า
แม่น
อืม เป็นคนที่แบบว่า อะ จักมาทำมาหากินสไตล์แนวนี้แม่นบ่แหละ
แม่น โดย
อืม ถ้าว่าสิเอารุ่นราวคราวเดียวกันอย่างน้อยยังเคย อ่า ที่ผ่านมาอาจสิผิดเถียงกันแม่นบ่ มันก็สิเป็นคนหัวร้อน
แม่นผิดเถียง เป็นคนหัวร้อน แบบ
แม่น
ใช้อารมณ์อิหยังนี้
แม่นแม่น
ใช้อารมณ์อย่างเดียวเนาะ
หลักหลักก็สิมีอา
แม่น
ใช้แต่อารมณ์แหละน้องหล้าเอ้ย ช่วงนี้ มันบ่มีดอกอืม
วัยรุ่นเนาะ คือเขาว่าวัยรุ่นใจร้อน
แม่น หลายคนเด้อที่แบบว่าเวลาโอ้ลมกันแล้วก็บ่ได้สมหวังกัน
อืม
ก็ญ้อนว่าเขาบ่เข้าใจกันหั้นน่ะเนาะ
แม่น
ทางน้องหล้าเดะสามีญาติพี่น้องจักคน
หะ
ยังมี มีญาติพี่น้องจักคนเกาะ
แบบ
เอื้อยน้องเจ้า
อ้ายเอื้อยน้องนี่นะ
อ้ายเอื้อยน้อง
แม่น
แม่น
สามคน
โอ้ เจ้าเป็นลูกหล้าบ่
แม่น
โอ้ย ลูกสาวหล้าสาวลาวใต้สาวหล้าอีกเนาะ
ลูกสาวหล้า ลูกสาวหล้า
อืม
ออกเรือนออกชานได้อยู่บ่ลูกสาวหล้านี่ ทาง ทางภาคใต้เพิ่นนี่
บ่รู้เด้อ แบบถ้าว่ามีคนอยู่นำพ่อนำแม่ก็ออกเรือนได้
อ๋อ
อืม ก็ถือว่าบ่ยากในด้านนี้เนาะ
แม่น
ก็ถือว่าโอเคทุกอย่างหั้นนะ
แล้วปัจจุบันนี้ อ่า ทางน้องได้เฮ็ดหยังอยู่บ่ทุกมื้อเวียกงานอิหยัง
ก็เป็นชาวไร่ชาวสวน บ่ได้ออกไปเฮ็ดเวียกไส เฮ็ดเวียกนำบ้าน
อ๋อ เฮ็ดนำบ้าน
อืม
แม่น
ปลูก ปลูกผักปลูกหยังบ่หรือว่าแนวใด
ปลูกผักปลูกมีแล้วก็เฮ็ดสวนกาแฟ
เฮ็ดสวนกาแฟ อ๋อ กาแฟที่เขาเจ้าเฮ็ดขายเป็นถุงเป็นถุงน่ะบ่ หรือว่าแนวใด อันตัวเป็นซองก็ส่งกินนั่นบ่
บ่ แบบเก็บใน ในต้นมันเลยค่ะ
อ๋อ เป็นเม็ดเป็นในบ่เขาเฮ็ดน่ะ
แม่น เป็นเม็ดเป็นใน
อ๋อ เป็นของที่เก็บให้ได้เฮ็ดขายบ่หรือว่าแนวใดนี่
เก็บ เก็บขายเลย
อ๋อ อ้ออ้ออ้อ ถือว่าเก็บขายเป็น อันนี้คือเป็นอาชีพแบบ อ่า ภายในครอบครัวเฮ็ดแม่นบ่
แม่น
อืม แต่ทางน้องเองก็บ่ได้อยากไปเฮ็ดงานทางไกลแหน่บ่ แบบเช่นฝั่งไทยบ่หรือว่าต่างแขวงจั่งซี้หั้นนะ
ก็บ่ได้ บ่ได้คิดอยากไปปานใด
เป็นแนวใด
เอาเมือแบบนี้เลย
<chuckles>
บ่เคยไปบ่เหรอ
แบบบ่เคยไปก็บ่ค่อยกล้า
อ๋อ อ้ออ้ออ้อ เอ้า ถ้าเกิดว่าเอามาเปิดใจจั่งซี้เนาะ บัดเนื้อคู่บัดเป็นคนทางไกลจั่งซี้หั้นนะ อ่า อยากได้น้องไปอยู่นำซะอยู่ฝั่ง ฝั่งเพิ่นจั่งซี้นะ ก็สิไปได้กล้าไปอยู่บ่ซะ
ถ้าว่าเอาเรื่องมั่นใจซะ คันว่ามั่นใจว่าไปได้ แบบ แบบมันบ่อันนั้นนะ คันว่าแบบมันเป็นแท้หั้นนะ
แบบ
แม่นเว้าเรื่องจริงอิหยังหั้นนะ
โดย โดยโดย
ก็ ก็อยากลองเบิ่ง <chuckles>
<laughs> ก็อย่าลองไปลองเบิ่งหั้นเนาะ ถ้าเกิดว่า
แม่น
เออเนาะ เป็นได้ได้เนื้อคู่ทางไกลนี่คุยเข้าใจกันมื้อใดมื้อหนึ่งบัด ถ้าเกิดว่าได้มาอยู่นำกันเนาะเป็นผัวเป็นเมียจั่งซี้เนาะ
แม่น
อ่า สู่ขอแต่งกันแล้วก็สิไปอยู่เบิ่งเนาะ อืม บ่เคยไปจักเทื่อ
บ่เคย <chuckles>
<laughs>
อยากไปอยู่บ่ประเทศนอกน้องหล้า
ก็อยากไปอยู่ใด๋ ก็คิดอยากไปอยู่
อยากไปอยู่แม่นบ่
แม่น
ป๊าดโถ พอดีเลย แบบ เอฟ ซี เอื้อยหั้นนะ เพิ่นอยากได้แบบว่า อ่า ผู้สาวแบบอยากมาอยู่เมืองนอกนำแบบนี้หั้นนะ แต่ว่าเพิ่นอายุหลายแล้วล่ะ
อือ
ห้าสิบหกสิบนี่น้องหล้า หกสิบห้าซะ เอาง่ายง่ายซะ แต่ว่าเพิ่นดูดีแหละ ดูดี แต่ว่าเพิ่นสูบยาได้แหละ สามารถรับได้บ่ล่ะ
คันแบบพวกยา ยาสูบทั่วไปนี่ก็ได้นะ
อ๋อ
ยาหยังสิรับบ่ได้
<chuckles>
ก็อันเดียวแม่นบ่
ก็อันเดียว <chuckles>
ยายาม้า
ก็คือรับบ่ได้เนาะ
แม่น
ยาบ้าหยัง ยาเสพติดแม่นบ่ สิ่งเสพติดเนาะ
แม่น
อืม แต่ว่ายาสูบกอกธรรมดานี่คือว่าอนุโลมให้ได้อยู่เนาะ
ได้
อืม
อืม ก็สามารถโอ้ลมได้เนาะ
โดย
ก็ถือว่าทางน้องเพิ่นก็อยากไปเที่ยว อ่า ต่างประเทศพอดีเลยแบบนี้หั้นนะ ก็ต้อง อ่า รู้จักกันโดนพอสมควรบ่น้องหล้า จั่งสิได้ไปนำเพิ่นได้นี่
แม่น ต้องรู้จักกันโดนพอสมควร แบบเอาเรื่องมั่นใจเลย
แบบว่าเรามั่นใจแล้วกับคนนี้แม่นบ่
อืม
แม่น
อ๋อ โดยโดยโดย
<chuckles>
เฮ็ดแนวใด หนุ่ม หนุ่มโสดของเราต้องเฮ็ดแนวใดจั่งสิเฮ็ดให้เจ้านี่มั่นใจในตัวเพิ่นหั้นนะ
ต้องเฮ็ดให้เห็น <chuckles> ในเรื่อง
ในเรื่องใดยกตัวอย่างมาเบิ่งดู จักอย่างสองอย่างจั่งซี้นะ ยกตัวอย่างให้เพิ่นเบิ่ง
แบบ จักแหละ แนะนำกับครอบครัวล่ะมั้ง <chuckles>
อื
อือฮึ
ม
แบบใดน้องหล้า เอาชัดเจน เอาชัดเจน
เอาเอาแบบเฮ็ดให้ชัดเจนหั้นนะ
ชัดเจนคือการดูแลจั่งซี้บ่
อ๋อ
แม่น การดูแล
การดูแล การซัปพอร์ต หรือว่าการเบิ่ง
การเบิ่งแยงเอาใจใส่แหน่ได้
อืม
อ๋อ คิดว่าชัดเจนในการพะ ให้พ่อแม่เห็น <laughs> พาพ่อแม่เห็นแบบนี้บ่แม่นบ่
พามาให้พ่อแม่เห็นบ่ อืม
บ่
<laughs>
ย้านว่าพามาเห็นพ่อกับแม่เราเลยคือชัดเจนจั่งซี้บ่แม่นเนาะ
บ่แม่น
อืมมันก็มีหลายแบบ
เกินว่าต้อง มีคำเว้าแล้วก็ต้องมีการกระทำเนาะ
แม
แม่น
่น
อืม เว้าแล้วต้องเฮ็ดให้เห็นพร้อม เพิ่นจั่งสิมั่นใจ
แม่น
อืมอือ
ทุกคนก็ต้อง
ๆ
อ่า อยากให้ความแบบว่า เชื่อใจมั่นใจก่อนเนาะ
คือว่าแล้วเรา เรารักคู่ เราอยากมีคู่ก็อยากได้ผู้แบบ อ่า ผู้พาสร้างพาสาหรือว่าผู้เข้ามาดูแลเราเนาะ
แม่น
เข้ามาดูแลซัปพอร์ตเราบ่ว่าสิเป็นเรื่องหยังก็แล้วแต่เนาะ
แม่น
เราก็ต้องพึ่งพาอาศัยเพิ่นหั้นแหละ ถ้าเกิดว่าเป็นหนุ่มรุ่นใหญ่จั่งซี้เนาะ ถ้าแบบว่าหนุ่มหนุ่มแบบ อ่า อาจจะค่อนข้างแบบว่าฐานะนี่อยู่ในระดับกลาง แต่ว่าอยากชวนน้องแบบพาสร้างพาสาไปนำกันนี่นะ แต่ว่านิสัยเพิ่นนิสัยดีจั่งซี้หั้นนะ ทางเจ้าก็พร้อมอยู่บ่ซะ พร้อมสร้างพร้อมสาไปนำกันอยู่บ่
คันว่ามันมั่นคงก็อยากพร้อมอยากสานะ
อื
พร้อม
ม
สร้างสาได้ ถ้าว่าแบบการเฮ็ดหั้นมันมั่นคง
โดย โดย
หนึ่งมาเฮ็ดให้มั่นคน
มี
อ่า หนึ่งมาเฮ็ดให้มั่นคง สองมาเฮ็ดให้เชื่อใจแม่นบ่
แม่น
อืม แต่ว่าถ้าว่า อ่า หนุ่มหนุ่มคนใดคนหนึ่งเนาะน้องหล้า เพิ่นเฮ็ดให้ อ่า มีความแบบว่าที่น้องเว้ามาหั้นนะ และเพิ่นเฮ็ดให้ได้ทุกอย่างเนาะ ว่าซี้ล่ะเนาะ
โดย
โดย
เออ แล้วเพิ่นเสนอมาแบบว่าพร้อมดูแล และเพิ่นอยากให้น้องไปฝั่งไทยนำแบบนี้น้องหล้า แบบ แบบไปหลิ้นไปเที่ยวสามารถไปได้บ่
ก็ ก็ได้ไดะ
ก็ได้แม่นบ่
แม่น เพราะว่าถ้าว่า ถ้าว่าไป ไปอยู่เลยน่ะ ก็ต้องได้ท่อง ถามพ่อแม่ก่อน <chuckles>
ต้องมีการร้องขอแม่นบ่ไปอยู่
อืม
แม่น
เลยนี่ อืม ต้องมีการร้องขอ ต้องมีการแต่งจั่งสิไปอยู่ได้แม่นบ่นี่
แม่น
อ๋อ อือ ๆ สาวลาวใต้นี่ค่าดองแพงบ่สาวลาวใต้นี่
ก็บ่รู้แหละ
<chuckles>
เอาเรื่อง ก็บ่ได้แพงปานใด
บ่ได้แพงปานใด
ก็ พอปานกันกับแถวนี้
จับต้องได้แม่นบ่
แม่น จับต้องได้
อืมอือ
คันว่าใจมักแพงเท่าใดก็ขออะน้องหล้าเนาะ
ๆ
เออ
<chuckles>
ทางน้องเพิ่นก็บ่เคย
โดย
อ่า ผ่านการแต่งงานมาเดะซะ ลูกเต้าก็ยังบ่มีแบบนี้เนาะ
อือ
อืม ก็ถือว่าสิแพงหน่อยหนึ่งแหน่
ลูกสาวหล้าบ่
<chuckles> แม่น แถมสาวหล้าอีกเดะนี่
<chuckles>
แบบทางอ้ายเอื้อยน้องเจ้านี่ เพิ่นเอาลูกเอาเมียเบิดแล้วบ่
แม่น เอาลูกเอาเมียเบิดแล้ว
อืม มีเอื้อยกับอ้ายบ่น้องหล้า
แม่น
โอ้ ก็ถือว่ามีครอบครัวเบิดแล้วเนาะ ก็คือว่าทางน้องหล้านี่เป็นคนที่ว่าอยู่นำแม่แม่นบ่
โดย
อืม ทาง อ่า ทางบ้านเจ้าเฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่บ่
เฮ็ดแต่สวนผักกับสวนกาแฟ เพราะว่าเฮ็ด้นาบ่ได้แต่ทางน่ะ
โอ
มันเป็นแนวใด
มันเป็นดินชุ่ม
ดินซุ่ม
แล้วก็มันเย็นอะ
มีน้ำตลอด
บ่
รู้สึกว่า
สมุนเพิ่นเนาะ
แม่น แบบว่า อ่า สิว่าจั่งใดบ่ศิลัด ทหารนี่ก็ป๊าดโถเนาะ
หากะมาเห็นเพิ่นมื้อแรกบ่ครับ กับหมานี่นะ
เจ้าเจ้ามารู้คือกับอันนี้ค่ะ
สองเทื่อนี้
<laughs> สองเทื่อนี้
อ๋อ
แม่น
ก็เลยติด
ติดผู้สาวงามเนาะ
อืม ขนาดนี้ยังบ่เว้นแม่นบ่
อือ
บ่ศิลัดคือบ่ใกล้แท้วะ
เห็น เห็นคนงามในบ่ได้เนาะเพิ่นนี่ก็ได้ อื
<laughs>
มก็โดยอ่ะจั่งใดก็คือว่าแหละทุกคนเนาะเพิ่นมาเปิดใจมื้อนี้ก็เป็นมื้อแรกอ่าอาจสิถูกอกถูกใจหนุ่มหลายคนอยู่ดอกเนาะ
แม่น
อ่าในการคำเว้าคำจาแล้วก็รูปบุคลิกหน้าตาเพิ่นแต่ว่าหนุ่มคนใดสิถูกอกถูกใจทางน้องเพิ่นเนาะมาลุ้นกันอีกทุกคนมานี่ก็ได้คือว่าเพิ่นก็สเปกตายโตเพิ่นก็บ่มีรูปร่างหน้าตาอิหยังก็ขอแต่อิหยังเข้าอกเข้าใจเนาะอ่าคุยกันเข้าอกเข้าใจ
คุยกันเข้าใจ
ถ้าเกิดว่าหนุ่มๆสนใจข้อมูลทางติดต่อจะได้สนะมีหยังแหน่นี่นะ
มี LINE
มี LINE
Facebook แจกได้บ่น้องหล้า เฟซน่ะ
แจก แจกได้
แจกได้เนาะ
เฟซ LINE WhatsApp มีบ่
มี WhatsApp
แจกได้เบิดทุกอย่างบ่นี่
โดย ได้เบิดทุกอย่าง
อ๋อบ่แม่นนะเข้าไปแล้วมีแฟนแล้วหรือไม่ก็อ่าค่อนข้างอธิบายยากบ่หยัง <laughs> สถานะ
บ่มี
โสดอย่างเดียวแม่นบ่
โสดโสดอย่างเดียว
โอ
อื้ ม โสดพร้อมจีบว่าซั้นซะเนาะ
โดย
อืม
ก็คือว่าหั้นแหละ เพิ่นอาจสิโสดแท้ เพิ่นอาจสิแบบว่าความหมายเพิ่นให้เรามาแบบถ่ายคลิปแบบนี้หั้นนะ ออกมาในแบบนี้
โดย
อืม ถือว่าเปิดใจร้อยเปอร์เซ็นต์น้องหล้าเนาะ
โดย
ถ้ามีคนถูกอกถูกใจก็คือว่าให้เพิ่นมาฮ้องมาขอได้เนาะ
ได้
อืม แต่ก็ต้องลมเบิ่งกันก่อน อืม
คือว่าแหละทุกคนเนาะมามื้อนี้ก็คือว่าแหละมื้อใดสิกลับบ้านนี่
อือ ประมาณที่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด
ยี่สิบแปดก็อีกบ่กี่มื้อเนาะ
ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด มื้อนี้วันที่หยังก็ว่าสิละ ยี่สิบสี่เนาะ
ยี่สิบสี่
โดย
ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ก็ถือว่าหลายมื้ออยู่
ย้านว่า ย้านว่าเปิดใจแล้วถ้าเอาคู่เมือนำเลยหั้นนะ
บ่เอาบ่ติ
เอาพา
ย้าน ย้านบ่ได้ <laughs> ย้านบ่ได้
<laughs> ย้านบ่ได้สิมีว่าแต่ทางน้องน่ะว่างว่างคุยอยู่บ่ในแต่ละมื้อเวลาใดเวลาว่างอิหยังนะเล่นโทรศัพท์โทรศัพท์จั่งซี้นะ
ถ้าว่าอยู่นี่หั้นก็ ก็ยามนี้ก็ว่างนะ บ่ได้ค่อยมีเวียกยาม
ถ้าเกิดมื้อบ้านเวลามื้อบ้านเด้ซะ
อยู่บ้านยามนี้ก็ว่าง เพราะว่าเฮ็ดเวียกแล้วในช่วงนี้
อืม
มันจะมีเป็นช่วง
อืม
โดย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 
โดยโดยโดย อ่ะถ้าเกิดเอาเนาะหนุ่มเราบ่ว่าสิเป็นหนุ่มลาวหนุ่มไทยหนุ่มหยังก็แล้วแต่เนาะอ่าอยากลองไปเก็บหมากกาแฟกับน้องเพิ่นก็ไปได้ทุกคนเนาะ
ไปได้เนาะ บ่ได้เอามาบ่น้องหล้าหมากกาแฟน่ะ
บ่ บ่ได้เอามาเพราะว่ามันเบิดแล้วช่วงยามนี้น่ะ
โอ้
เพราะว่าเก็บแล้วเบิดแล้ว
อ๋อ โดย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 
อืม
ก็คือว่าถ้าอยากได้หมากกาแฟเนาะก็ต้องลงไปหาเองเนาะ
โดยถ้าอยากได้ก็
ไสก็
เออ
ลงไปเอาเด้อ
อยู่อยู่ปากช่องแดนหนาวบ่เจ้าว่า
แม่
แม่น อยู่ปากช่องแดนหนาว
อืม
อยู่พู้นน่ะ อ่า สถานที่ท่องเที่ยวหลายน้องหล้าเนาะ
แม่น หลาย
แล้วก็บอก อ่า ฝาก เอฟ ซี เอื้อยแหน่นี่ ถ้าว่าอยากไปเที่ยวปากช่องแดนหนาวมาหาน้องเด้อว่าสิบอกเพิ่นแหน่ อ่า มีหยังแบบว่าอยากสิบอกเพิ่นเนาะว่าสิลัดเนาะ บ่อนบ้านน้องหั้นนะ มีหยังแหน่สถานที่ท่องเที่ยวหั้นนะ
ค่ะ สถานที่ท่องเที่ยวหั้นหลาย ถ้าว่าอยากไปนั้นมาหาน้องก็ได้เด้อ
โดย
สิพาไปเที่ยว
โดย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 อ่าอยากไปเที่ยวปากซ่องแดนหนาวสามารถไปได้เพิ่นว่าต้องไปหาอ่าน้องเพิ่นก่อนเดี๋ยวสิพาไปเที่ยวน้องหล้าเนาะ
อืม
โดย
พาทางใดน้องเพิ่นเป็นถิ่นทางนั้นเนาะ
เออ แม่น
พาท่องเที่ยวได้ วิวมันคือสิงามหั้นแหละสำหรับหนุ่มๆที่มักท่องเที่ยวเนาะ
แม่นๆ
อ่าไปเบิ่งบรรยากาศว่าไปเปลี่ยนบรรยากาศลองเบิ่งทุกคน
แม่น อ่าทางน้องหล้าก็อยากไปเที่ยวอยู่บ่ไปอยู่บ่ไปเที่ยว
อืม
ไป บ่ค่อยได้ไปพอปานใด เพราะว่า ไปเลยเลยนะ
แบบได้ไปเรื่อยๆน้องหล้า
แบบ
ไปเรื่อยบ่
แต่ละปีก็ไปซุเทื่อแล้วแบบอยากไปยามใดก็ไปหั้น
ไปดุ
เออ
นะ
อ
บ่เราอยู่แถวนั้นอยู่แล้วเนาะ
แม่น เราอยู่แถวหั้นอยู่แล้ว
ืม
อืมว่าง่ายๆซะบ่สิลัดสิไปบ่เดือนสิเดือนเดือนหน้านี่
ว่าเด้อ <laughs>
เนาะ
อ่ะก็คือคือเที่ยวแต่ในลาวนี่แม่นบ่ที่น้องเคยไปนะ
แม่น เที่ยวแต่ในลาว
อืม
แบบฝั่งไทยนี่เคยไปบ่ซะ
บ่ บ่ได้ไป
บ่เคยไปเที่ยวจักเทื่อถ้าเกิดว่าเพิ่นสนใจอยากพาน้องไปเปลี่ยนบรรยากาศฝั่งไทยไปเที่ยวอยู่บ้านเพิ่นไปได้อยู่บ่นี่กล้าไปบ่
ก็ไปอยู่ เพราะว่าก็อยากไปอยู่นะ
อยากไปอยู่แม่นบ่
แม่น
ไปท่องไปเที่ยวเบิ่งเนาะ
<chuckles>
โดย
อ่าว่าบ้านเพิ่นมีหยังแหน่อ่าการอยู่อาหารการกินก็คือกันบ่อยู่พี้เนาะ อืมโดยโดย
ก็สามารถไปได้เนาะเพิ่นว่าเนาะ
โดยโดยโดยอ่ะเป็นจั่งใดก็ติดตามไปทุกคนเนาะ
เออ เอาง่ายๆเด้อเขาว่าสาวศิลัดเพราะว่า เอฟ ซี เฮาเนาะหรือว่าหนุ่มๆในนี่แบบนี้หั้นนะเพิ่นเข้ามาเบิ่งแบบนี้นะส่วนหลายเพิ่นเป็นหนุ่มสูงสูงวัยอ่าสาวเมยก็มีแนวสิฝากหนุ่มๆเนาะถ้าว่าหนุ่มใดอ่ามักกินกาแฟแบบนี้หั้นนะอ่ากาแฟสดบ่แบบนี้หั้นนะมาลมกับผู้สาวเพิ่นเด้อเนาะเพราะว่าทางน้องอ่าบ้านของน้องเพิ่นปลูกหมากกาแฟโดยเฉพาะเลยน้องหล่ะเนาะทางน้องหล่ะบ่ได้ขายบ่ในเรือนแบบขายปั่นขายแบบนี้หั้นนะ
บ่ บ่ได้ขายแบบหั้น แบบขายเป็นหมาก เก็บมาแล้วก็ขายเลยบ่ได้
บ่ได้ตากบ่ตากบ่
บ่ บ่ได้ตาก เพราะว่าถ้าสิตากก็ต้องอิ้วก่อน
โอ้มันก็ต้องหลายขั้นตอนแม่นบ่แหละ
แม่น
อืมก็ถือว่าถ้าว่าหนุ่มเราแบบหนุ่มทางเราเนาะชาวศิรัตเนาะส่วนหลายเพิ่นสิมักกินกาฟงกาแฟแบบนี้ตอนเช้าแม่นสามารถมาหาน้องเพิ่นได้มากับเพิ่นแฮ่งดีสิได้ชวนกาแฟสิได้ดกเนาะ
กาแฟตอนเช้าแม่นบ่ อืม
<laughs> เอ้
เออ
ย
สังอาสาอีกเนาะทุกคน
และมีคำหนึ่งน้องหล้าเอื้อยอยากถามคืนเพราะว่าน้องหล้าเป็นหยังคือเว้าว่าบ่มั่นใจตัวเองแบบนี้หั้นนะบ่มั่นใจตัวเองแบบนี้หั้นนะ <laughs> แบบแบบบ่มั่นใจว่าเอ้ยบ่มั่นใจแบบว่าเออเขาสิมาฮักมามักแบบนี้สิเอ้ยสิได้เมืออยู่บ่แบบบ่มั่นใจแบบนี้หั้นนะเป็นหยังคือบ่มั่นใจเจ้าของงามปานนี้ย้านบ่ย้าน
อ่า ย้านผู้มีบ่มักเป็นเพราะหยัง
ย้าน
ตัวเองขี้ดื้อบ่หรือว่าแนวใด
บ่ <laughs>
<laughs>
ย้านแนวใดแหละคือบ่มั่นใจเจ้าของงามปานนี้หั้นนะ
ก็บ่รู้คือกันแบบ บ่ได้ค่อยมั่นใจตัว ตัวเองหั้นนะ
โดยบ่มั่น
ย้าน ย้านเปิดไปแล้วบ่มีคนมาสนใจแนวนี้
แม่น
กับอีกย้านว่าย้านตัวเองนี่บ่เหมาะสมกับเพิ่นแนวนี้
โดย บ่มี แม่นแนวหั้นแหละ
อ๋อ
<laughs> บ่น้องหล้าเว เจ้า เจ้าเบิ่งเด้อ เจ้าเป็นตาแพงใด เออ เบิ่งแล้วบ่เบื่อ อ่ะ ง่ายๆเนาะ สาว บ่าวศิรัตเนาะ
โดย
เบิ่งแล้วบ่เบื่อ เบิ่งแล้วมันแบบว่าเฮ็ดให้ยิ้ม อืม เอ้า เป็นหยังอะน่ะ เป็นอิหยังบัดนี้ สิมาไห้ให้เอื้อยเบิ่งบ่ได้ใด
บ่ได้ไห้ <laughs>
<laughs> ย้านว่าไห้ ย้านว่าไห้ย้านบ่ได้ผู้บ่าวเมือบ่ได้เด้อเนาะ
ย้านว่า ย้านย้านได้ผู้บ่าวจนว่าให้บ่
อืม ก็ได้หั้นล่ะ เอื้อยก็สิหาให้เนาะ
รอเบิ่งเนาะ รอเบิ่งมื้ออื่นมื้อนี้เนาะ
แม่น
มื้อนี้มื้ออื่นลองเบิ่งว่าสิมีผู้ใดทักเข้ามาบ่
ย้านแต่เจ้าขี้คร้านตอบ อย่าบอกได้ว่าแจก
อืม
ข้อยพ้อ ข้อยเปิดใจพร้อม อ่า เปิดพร้อมแจก
พร้อมแจกพร้อมโสดอิหยังติพร้อมให้จีบบ่
อืม พร้อมจีบ เพิ่นทักมาถิ่มคือไม้ตะโคนนี่ก็บ่เอาเด้อเนาะ
เวลาเพิ่นทักมาเพิ่นเงียบปึ๊บบ่ตอบเพิ่นก็อ่าคือว่าแหละเนาะอืม
เออ มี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 คำถามหนึ่ง เอื้อยสิมีคำถามหนึ่ง ถ้าน้องหล้าอยากเฮ็ด อยากเฮ็ดฟันบ่ อยากดัดฟันบ่
อยาก
อยากดัดฟันแม่นบ่
แม่น
โอเค อ่า ดัดถาวรเนาะ
โดย
เดี๋ยวสิ <laughs> หัวดัดฟันให้
ผู้บ่าวที่เป็นแพทย์อันสัตวแพทย์อันดัดฟันบ่
แม่น
โอ้
เป็นจั่งใดแบบบ่มั่นใจบ่ เวลาเราหัว บ่ลองยิ้ม ยิ้มให้เอื้อยเบิ่งดู ยิ้ม <laughs> เออ มีแขนบ่แงทั้งสองข้าง งาม
ธรรมชาติบ่หรือว่าเอามาใส่
ธรรมศาสตร์
ธรรมชาติเลย
ถ้าว่าเอาเพชรใส่ให้งาม
อืม
ยิ้มงามใด ยิ้มดู ยิ้มให้เพิ่นเบิ่งดูนี่
<laughs>
ยิ้ม นี่เนาะ ก็คือว่างาม
โดยโดยโดย
งาม เอื้อยก็ถามนั่นแหละ
อ่ะสิงามหรือขี้ร้ายก็มาเบิ่งว่าสิมีผู้บ่าวจักคนเข้ามาจีบเพิ่นทุกคนเนาะ
โดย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 
คือเพิ่นนี่บ่มั่นใจตัวเองอยู่แล้วตอนนี้เนาะ
โดย โดย
อ่าบ่เกินมื้อนี้มื้อดอกเจ้าสิมั่นใจในตัวเองว่าเออแบบเจ้านี่สิมีคนสนใจหลายอ่ะก็คือว่าหั้นแหละเรื่องเนื้อคู่มันก็ต้องมีอยู่คนเดียวเนาะ
โดย
คู่ชีวิตแต่บ่รู้ว่าสิเป็นหนุ่มทางใดหรือว่าอายุหลายปานใด
เราต้องมั่นใจเจ้าของน้องหล้า สิขี้ร้ายหรืองามมันอยู่ในใจเรา เรามามั่นใจเจ้าของ เนาะ
โดย
อืม งามอยู่แล้ว เจ้าบ่เชื่อเอื้อยโลด เจ้าบ่ต้องเชื่อบ่าวศิรัตเชื่อเอื้อยนี่ เออ เอื้อยยังว่าเจ้างามเป็นตาแพงอีก อันนี้ทางสาวเหมยกับบ่าวศิรัต บ่าวศิรัตมีหยังสิถามเพิ่น
ก็บ่มีเนาะก็สิได้ขอยุติจบคลิปไว้ส่ำนี้หั้นแหละ
โดย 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 โดย
อ่าก็ลุ้นต่อไปว่าเนื้อคู่น้องเพิ่นสิเป็นคนทางใดสิไวหรือช้าเท่านั้นแหละเนาะ
แม่น
ก็เป็นกำลังใจให้ถ้าผู้ใดเข้ามาก็ขอให้มีแต่ความคิดที่ดีหรือว่าจริงใจเนาะมีใจรักแท้หั้นแหละถึงบ่ได้เป็นแฟนก็เป็นพี่เป็นน้องกันก็ได้ทุกคนเนาะ
แม่น โดย แม่น
โดยโดยอ่ะมื้อนี้ก็บ่เว้าหยังหลายก็สิได้ขอตัวกลับก่อนบัดนี้เนาะ
โดย
โดยอ่ะสบายดี
อ่ะ โดย สบายดี